สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้ เส้นทางการฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็งมาถึงตอนที่ 9 แล้ว ซึ่งเป็นตอนพิเศษตอนที่สำคัญมากๆ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อการก้าวผ่านสิ่งกีดขวาง และการออกนอกเส้นทาง ในการฟื้นคืนสู่สุขภาวะนั้นแน่นอนครับ มีทั้งขึ้น มีทั้งลงของอาการ มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ มีทั้งสิ่งสนับสนุนและอุปสรรคขวากหนาม มันสำคัญที่ว่าเมื่อเราเจออุปสรรค เราได้เรียนรู้อะไรและเราจะก้าวข้ามผ่านไปได้ยังไง เมื่อได้รับการสนับสนุน เรารู้สึกขอบคุณและรู้คุณสิ่งเหล่านั้น วันนี้มีคำถามสำคัญจะมาชวนพวกเราคิด ชวนพวกเราแบ่งปันนะครับ คำถามแรกคือ เมื่อคิดถึงในอดีตในขณะที่เราประสบกับปัญหาใดปัญหาหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นเรารับรู้ความรู้สึกของเราว่าเป็นอย่างไร ค่อยๆทบทวนสำรวจจิตใจดูนะครับ ว่าในขณะนั้นในวันเวลาเหล่านั้น วันที่เราสูญเสียหรือผิดพลาด เรารู้สึกอย่างไร ค่อยๆเรียนรู้และซึมซับความรู้สึกครับ เสร็จแล้วเมื่อเราชัดเจนตรงนี้ ผมจะชวนพวกเราก้าวข้ามผ่าน โดยชวนพวกเราระลึกว่า แล้วในปัญหาอุปสรรคเหล่านั้น เราก้าวข้ามผ่านมาได้อย่างไร ค่อยๆทบทวนดูนะครับ ทบทวนถึงเหตุการณ์เหล่านั้นดูให้ดี คำถามที่3ที่สำคัญคือ เมื่อเราก้าวข้ามผ่านมาแล้ว เราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง จากเหตุการณ์เหล่านั้นบ้าง และลองทบทวนต่อไปนะครับ ในคำถามข้อที่4ว่า สิ่งที่เราได้เรียนรู้นั้น มันมีผลต่อบุคลิก นิสัยใจคอความคิดการปฏิบัติ ต่อตัวตนของเราในปัจจุบันอย่างไร การเรียนรู้นั้นนะครับ มันมีผลต่อเราอย่างไรนะครับ แล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญก็คือว่า แล้วเราจะนำการเรียนรู้ประสบการณ์เหล่านี้มาเป็นประโยชน์ยังไง ในการก้าวผ่านอุปสรรค หรือปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ทุกคนมีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่จะเอาชีวิตรอด เรามีความเข้มแข็งอยู่ในตัวเองทุกคน ขอเป็นพลังใจให้พวกเราก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคทั้งปวงนะครับ แล้วก็มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะนี้ ส่งความเห็นแบ่งปันประสบการณ์เพิ่มเติมได้ที่ LINE ID ไกร SOS ที่เขียนไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ